สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
ครับผมวันนี้เราจะมาเล่นในเรื่องของ upper ก็คือช่วงบนเราหัวไหล่แขนนะครับเรามาดูท่าง่ายๆกันก่อนเลยนะครับท่าที่1นะครับโค้ชพี่กุ้งชูแขนไปข้างหน้าโอเคประกบไว้โอเคเราจะดึงแขนออกไปข้างๆนะครับทีละข้าง10
ค่ะ
ครั้งนะครับไปโอเค1 2ช้าๆ3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ท่าที่2เราจะเว้นหน้าแขนนะครับโอเคหนีบเอาไว้หัวไหล่ข้อศอกหนีบไว้กำมือหลวมๆนะครับแล้วก็ขึ้นมา ช้าๆขึ้นมาโอเค1ลงไปครับผมโอเคช้าๆขึ้น
ขึ้นแบบด้านข้างนะคะ
2ครับผมขึ้นด้านข้าง3 4 5ช้าๆนะครับโอเค6 7 8 9และ10ท่าที่3เราวางกำมือหลวมๆไว้หน้าขาครับโอเคไว้หน้าขาเราจะหมุนเป็นวงกลมขึ้นไปโอเคประกบชนๆแล้วลงมาโอเค1นะครับดีครับผมม้วนเห็นไหมครับออกจากด้านข้าง2 3 4 5 6 7 8 9สุดท้ายครับผม10โอเค ท่าสุดท้ายโอเคเราหนีบหัวไหล่กับข้อศอกกับมือรวมเหมือนเดิมนะครับคว่ำมือไว้โอเคอย่างนี้นะครับค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปชูขึ้นไปข้างบนเลยโอเคช้าๆแล้วลงโอเคลงมานับ1นี่ครับผมไปขึ้นชู ลงมานับ2อย่าลืมตอนขึ้นหนีบหัวไหล่ไว้นะครับขึ้น นับ3โอเคดีครับผม ขึ้นนับ4ขึ้นนับ5โอเคดีครับผม นับ6นับ7นับ8นับ9และสุดท้ายครับผม นับ10โอเค
เย้ สี่ท่าง่ายๆนะคะถ้าอยากเพิ่มน้ำหนักก็คือเอามือกำดัมเบลหรือขวดน้ำได้เลยค่ะ
ครับผม
คลิปดีๆแบบนี้จาก
ขอบคุณครับผม
และโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้ค่ะ
บ๊ายบายครับผม